สวัสดีครับผมฟาย Channel ชัยมงคลครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับฟังการ เปิดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ฟาร์ม เดิมนี่แหละครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ 5 มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ วันนั้นก็มาถ่ายทำที่นี่ไป2 ครั้งแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> อันแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ผมนายสำรวมไตยงนะครับ อยู่บ้านเลข ที่ 66/5 หมู่ 3 พวงสองนางสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดราคาเห็นว่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นด้วยใช่ไหม
ครับ ครับผม
แต่ว่า แม่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแม่นี้
แม่นี้ก็เปิดเนาะ
ครับแม่นี้
แล้วแม่นี้เนี่ย เป็นสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย
ก็สายพันธุ์อุทัยเรานี้เนี่ยครับ
บ้าน สายบ้านอุทัยเราเนี่ยเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
130โผล่นิด
วัดแล้วใช่ไหมลองสิลองวัดอีกทีสิ
ครับ 130 กว่า
ครับ130 บวกนะครับแล้วลูกเขาตัวไหนครับเนี่ย
นี่ลูกเขาตัวนี้เนี่ย
ลูกตัวนอนอยู่นี่นะเป็นเพศผู้เนาะอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ เพศผู้ครับ ประมาณ6 เดือนครับยังไม่ทิ้งนมเลย
ประมาณ6 เดือนนะครับ
ยังกินนมอยู่เลย
อันนี้สูง130 บวก เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่เนี้ย
60,000ครับ
60,000 ถ้วนเนาะ
ครับผม60,000ถ้วน
ก็ ต่อรองกันได้เนาะ
ครับถ้ามีคุยกันได้
ครับ
ทำวัคซีนเตือนเรียบร้อยหมด
อยู่ในท้องมีลูกไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้ทับไปได้เดือนกว่าแล้วเนี่ย
แม่นี่นะ
ครับผม
เดือนกว่าก็น่าจะติดเนาะ
ติดแล้วครับ มีใบด้วย
อ๋อ อ๋อ มีใบด้วยเนาะ
ครับมีใบ
เอาสายพันธุ์ไหนใส่เข้าไปครับ
เอาไอ้พี่บูลครับ
พี่บูล
ครับผม
อ๋อ
ผ่าน
อยู่ในท้องนะครับเป็น ลูกของพี่บูล
ครับผม
ลูกของพี่บูลนะครับสายพันธุ์ของพี่บูล ทับไปแล้ว1 เดือนนะครับ เปอร์เซ็นต์น่าจะติดนี่สูงนะครับ
ติดแล้ว มัน
ตัวนี้ก็คือลูกนะครับเป็นเพศผู้ลองให้ลูกสิ
ลุก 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 ลุกดิ ลุก ลุก
โอ้โหนะครับสูงพอสมควรนะครับ
6 เดือนอะจะเท่าแม่แล้วอะ
6 เดือนนะครับเนี่ย โอ้โห6 เดือนนี่
มัน น่าจะทับสายพันธุ์ดีๆอะ
ค่อนข้าง
เพราะมันลูกติดแม่มา
โอ้ตัวนี้เป็นลูกติดแม่มา
ซื้อควายบ้านด้วยอะ
ครับ แม่กับลูก60เนาะ
ครับ60
แม่มีลูกอยู่ข้างในเนี่ยก็คือสายพิบูล
ครับสายพิบูล
นะครับส่วนสูง130นะครับ ส่วนลูกนี้อายุประมาณ
6 เดือน
6 เดือนนะครับเป็นเพศผู้นะครับ2ตัวนี้นะครับเปิดไว้ที่60,000ป่ะ ไหนตัว อีกตะกอ4 ตัวอยู่ไหน
นู่นตะกอ5 ตัว
5ตัวใช่ไหม
ครับ
อาจจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับเป็นควายวัยรุ่นตะกอนะครับ5ตัว
เนี่ยนี่ไอตัวโน้น
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ แล้วก็นี่5
นะครับ
ตัวนี่4 ตัวนะอยู่ในกลุ่ม
อ๋อ อายุก็ประมาณถึง2 ขวบไหมเนี่ย
2 ขวบครับ
2 ขวบเนาะเป็นเพศผู้เนาะ
ครับแค่คู่ทั้งหมด4
นะครับ
ตัว
นี่1ตัวนะครับ
ครับ
แล้ว
และนี่
ตัวยืนนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้นะครับ
อีนี่ไอตัวนอนได้อีกตัวหนึ่ง ไอนี่3ให้ตัวยืน3นอนตัวหนึ่ง
ก็ โอ้เดี๋ยวนะครับ1เนาะ
ครับ
2 แล้วก็ตัวนี้ก็
2 3
3แล้วก็ตัวเห็ดหลังอยู่นู่นเนาะ
ครับ
4
5ตัวนอน
ตัวนอนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนอนอยู่นี่ก็เป็น5เนาะ
ครับ
เอางี้ครับ1 2 3 4และ
ครับ 5
5นะครับ อายุไล่เลี่ยกันครับส่วนสูงก็ไล่เลี่ยกัน
ครับ
น่าจะมี130นะ
2 ขวบ
2 ขวบนะครับอายุ2 ขวบ ผมว่าน่าจะมี130สำหรับส่วนสูง นะครับ ตัวนี้1 2 3ก็ตัวทางโน้นอีกนะครับแล้วก็ตัวนู้น
เอาไปคุมฝูงดีเนี่ย
คุมฝูงได้เนาะ
คุมฝูงดี
แล้วเปิดไว้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้ชุดนี้เปิดไว้ตัว40,000
ตัวละ40,000ตัวละ40,000นะครับ
คุยได้นะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ แต่ถ้าซื้อตัวเดียวต้อง40,000 กว่านะ
ถ้าเป็นตัวเดียวก็
ถ้ายกลายก็ 40,000
ถ้ายกลายทั้ง5ตัวนี้ก็จะประมาณ
40,000
ตัวละ40,000แต่ก็ยังต่อรองได้อยู่
ยังต่อรองได้อยู่
ในชุด5ตัวนี้เนาะ
ครับ แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ดีครับ
แล้ว กินดีโอ้โห เขากินไปถึงไหนต่อถึงไหนนี่ไอชุด5ตัวนี่ยังอยู่ล้าหลังเขาอยู่มัน
<laughs> กินหญ้าดีเนาะ
ย่า
ก็คือตัวนู้นเนาะตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับหนึ่งนะครับสองสามสี่แล้วก็ห้านู่นนะครับ ลองไล่ตัวนี้ลุกทีเนี่ย
ลุกลุก
เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ตัวละถ้ายกลาย5ตัวตัวละ40,000นะครับต่อรองได้ครับ5ตัว แต่ถ้าตัวเดียวก็มาคุยกันนะครับ
ครับตัวเดียวก็มาคุยกัน
คุยกันได้ทั้งนั้นเลยครับการซื้อขายเนาะ
ครับ
ก็มีหลายตัวนะครับ
ถ้าตัวเดียวก็ราคาก็จะสูงหน่อย
ที่เปิดไป ครับ ที่เปิดไปคลิปก่อนนี้ก็มีคนมาจองมาอะไรกันหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาเปิดอีกตัวหนึ่งเพราะว่าที่ฟาร์มนี้ค่อนข้างจะเยอะ นะครับทั้ง แม่ลูกนะครับทั้งวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่น5ตัวนี้กำลัง คุมฝูงได้นะครับ
อันทับได้แล้วนะเนี่ย
ลองเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิเดินได้
ไอ้นี่
ลองให้เข้าใกล้ไหม
เอาเรื่อง เชื่องโน่นเชื่องนี่ไอ้นี่เนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชมครับสรุปนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ยกลายเลยก็คือ ตัวละ40,000นะครับก็คือ ต่อรองได้นะครับแต่ถ้าตัวเดียวนี้ก็มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ก็ต้องมาคุยกันอีกที
แล้วก็มีแม่ลูกฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นลูกเพศผู้นะครับ เป็นลูกเพศผู้แล้วก็เป็นแม่ลูก แม่ลูกคู่นั้นเปิดที่
60,000
60,000นะครับโอเค สนใจก็โทรมาที่เบอร์
คุยได้
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เก่าเนี่ย 093 137 7729
ครับผมโทรมาที่คุณสำรวมเนาะ
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณที่ชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมท่านที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าไป Channel ชัยมงคลนะครับ อาจจะอัพคลิปลงทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ